สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงกับวันนี้มีอะไรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาไปรู้จักกับเหตุการณ์หนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคนหมู่บ้านไปตลอดกาลอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับผม เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ คืนวันเสาร์ธรรมดาธรรมดาคืนหนึ่งในไอร์แลนด์เหนือ ผู้คนกำลังรวมตัวกันที่ผับเล็กๆแห่งหนึ่ง เพื่อเชียร์ทีมชาติไอร์แลนด์ในฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ บรรยากาศดีมาก ทุกคนหัวเราะดื่มเบียร์กันสนุกสนาน และเตรียมที่จะเฝ้าดูการแข่งขันที่พวกเขารอกันมานาน แต่แล้วภายในเวลาไม่กี่นาที ความสุขกลับกลายเป็นฝันร้าย เมื่อคนร้ายสวมหน้ากากบุกเข้ามาในผับไฮส์บาร์ในหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่า Loughinisland และก็เปิดฉากสังหารที่โลกจะไม่มีวันลืมเลยนะครับ เหตุการณ์นี้เรียกว่า Loughinisland Massacre นี้ไม่ใช่แค่เป็นการสังหารหมู่ธรรมดา แต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เผยให้เห็นถึงความขัดแย้งทางศาสนาและการเมืองที่ลึกซึ้งในไอร์แลนด์เหนือ รวมถึงการปกปิดและคอร์รัปชันที่น่าตกใจของเจ้าหน้าที่รัฐ วันนี้ก็มาไขความจริงกันว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น ทำไมคดีนี้ถึงยังไม่ได้รับความยุติธรรม และเหตุใดครอบครัวผู้เสียหายจึงต้องต่อสู้มากกว่า สามสิบ ปี เพื่อหาความจริงนะครับผม เรามาเริ่มกันตั้งแต่ต้นเหตุการณ์เลยนะครับ หมู่บ้าน Loughinisland เป็นหมู่บ้านเล็กๆในคอนทรีดาวไอซ์แลนด์เหนือ ห่างจากเบลฟาสต์ประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร หมู่บ้านที่เงียบสงบ ผู้คนรู้จักกันหมด บรรยากาศแบบชุมชนแนบแน่นกัน จนกระทั่งมาถึงคืนวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายนในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่ผับไฮส์บาร์ มีคนมารวมตัวกันประมาณ ยี่สิบ คน ส่วนใหญ่เป็นชาวคาทอลิกที่มาดูฟุตบอลโลกระหว่างไอซ์แลนด์กับอิตาลี โดยจะมีการแข่งขันเริ่มต้นในช่วงประมาณ ยี่สิบ นาฬิกานะครับ จนกระทั่งประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกา ขณะที่ทุกคนกำลังดูฟุตบอลอย่างสนุกสนานเลย มีรถยนต์คันหนึ่งขับมาจอดหน้าผับ คนร้ายสามคนสวมชุดคลุมสีน้ำเงินและก็พร้อมกับหน้ากาก บุกเข้าไปในผับ พร้อมด้วยปืนไรเฟิลโจมตี เอ เค สี่สิบเจ็ด สิ่งที่เกิดขึ้นนับเป็นเหตุการณ์ที่โหดร้ายที่สุดของความขัดแย้งในไอร์แลนด์เหนือนะครับ คนร้ายกราดยิงไปเลย สุ่มสี่สุ่มห้าไม่สนใจว่าเป็นใคร ในแบบทั้งลูกค้าทั้งใครต่อใครนะครับ โดยใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีเท่านั้น แต่ผลที่ตามมาก็คือมีผู้เสียชีวิตถึงหกคน อีกห้าคนได้รับบาดเจ็บสาหัส พร้อมกับคนร้ายหนีไปได้ด้วย และที่น่าตกใจคือมีคนเล่าว่าได้ยินเสียงหัวเราะของคนร้ายขณะที่กำลังขับรถหนี ยู วี เอฟ ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธของโปรเตสแตนต์นะครับ ออกมาอ้างความรับผิดชอบในเหตุการณ์นี้ในภายหลังว่า เป็นการตอบโต้การโจมตีของ ไอ อาร์ เอ ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แต่คำถามก็คือทำไมถึงเลือกผับแห่งนี้ ทำไมถึงเลือกคืนนี้ และสำคัญที่สุด ทำไมคนร้ายถึงรู้แน่ชัดว่าที่นี่จะมีคนคาทอลิกมารวมตัวกัน และสาเหตุที่ผับไฮส์บาร์ถูกเลือกเป็นเป้าหมายนั้นนะครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คนร้ายรู้ดีว่าเป็นผับที่คนคาทอลิกมารวมตัวกัน และในคืนนั้นจะมีคนมาดูฟุตบอลทีมชาติไอร์แลนด์จำนวนมาก และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของคดีปริศนาที่ยาวนานกว่า สามสิบ ปี และยังไม่จบจนถึงทุกวันนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าใจเหตุการณ์ของ Loughinisland ได้อย่างถ่องแท้นะครับ เรามาทำความเข้าใจกับสถานการณ์แบบสถานการณ์การเมืองในไอร์แลนด์เหนือในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ กันเล็กน้อย ไอร์แลนด์เหนือในช่วงนั้นเป็นเหมือนหม้ออัดความดันที่กำลังจะระเบิด มีความขัดแย้งระหว่างกลุ่มต่างๆอยู่สองฝ่ายหลักนะครับ ฝ่าย Unionist ที่ส่วนใหญ่เป็นโปรเตสแตนต์ต้องการให้ไอร์แลนด์เหนืออยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ มีกลุ่มติดอาวุธก็คือ ยู วี เอฟ และ ยู ดี เอ นะครับ อีกฝ่ายหนึ่งฝ่าย Nationalist นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคาทอลิก ต้องการให้ไอร์แลนด์เหนือแยกตัวจากอังกฤษ และก็รวมกับสาธารณรัฐไอร์แลนด์ มีกลุ่มติดอาวุธก็คือ ไอ อาร์ เอ สิ่งที่ทำให้ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือในเดือนสิงหาคมนั้น ไอ อาร์ เอ ประกาศหยุดยิงชั่วคราว เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ทำให้คนทั่วไปเริ่มหวังว่าจะมีสันติภาพ แต่กลุ่มจัดหาอาวุธฝ่ายยูเนียนิสต์กลับไม่พอใจกับการหยุดยิงครั้งนี้ เพราะว่าพวกเขามองว่าเป็นการยอมให้ฝ่าย ไอ อาร์ เอ ได้เปรียบ ยู วี เอฟ และกลุ่มอื่นๆ จึงเพิ่มความรุนแรงขึ้นเพื่อตอบโต้แม้ว่า ไอ อาร์ เอ จะหยุดยิงแล้วก็ตาม เหตุการณ์ Loughinisland เกิดขึ้นช่วงมิถุนายนก็คือก่อนที่ ไอ อาร์ เอ จะประกาศหยุดยิงเพียงสองเดือน บรรยากาศการเมืองเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกฝ่ายกำลังเตรียมตัวสำหรับการเจรจาสันติภาพ แต่ก็ยังมีการโจมตีซึ่งกันและกันอยู่บ้างนะครับ สิ่งที่น่าสังเกตก็คือเหตุการณ์ Loughinisland ไม่ได้เป็นการโจมตีเป้าหมายทางการทหาร หรือว่านักการเมือง แต่เป็นการสังหารพลเรือนธรรมดาที่กำลังดูฟุตบอล เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าแม้จะมีการเจรจาสันติภาพ แต่ก็ยังต้องสู้ต่อ การเลือกจู่โจมในคืนที่มีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างไอซ์แลนด์กับอิตาลีก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเหมือนกัน เพราะว่าฟุตบอลในไอซ์แลนด์เหนือนั้นเป็นสัญลักษณ์ของอัตลักษณ์ทางชาติพันธุ์ คนคาทอลิกจะเชียร์ทีมสา <coughs> สาธารณรัฐไอร์แลนด์นะครับ ขณะที่คนโปรเตสแตนต์จะเชียร์ทีมไอซ์แลนด์เหนือหรือว่าอังกฤษ การที่มารวมตัวเชียร์ไอซ์แลนด์ที่ผับไฮส์บาร์จึงถูกมองว่าเป็นการแสดงออกทางการเมืองในสายตาของคนร้ายนั่นเอง นี่คือเหตุผลที่เหตุการณ์ Loughinisland จึงไม่ใช่เป็นแค่อาชญากรรมธรรมดา แต่เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งทางการเมืองและศาสนาที่ซับซ้อนของไอซ์แลนด์เหนือนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงส่วนที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้แล้วนะครับ แล้วก็น่าตกใจไปในตัวด้วย นั่นคือการสืบสวนที่เต็มไปด้วยข้อสงสัย หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้น Royal Ulster Constabulary หรือว่า อาร์ ยู ซี ซึ่งเป็นตำรวจของไอซ์แลนด์เหนือในขณะนั้น เข้ามาสืบสวน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นช่วงต่อมาทำให้หลายคนเริ่มสงสัยว่าเจ้าหน้าที่รัฐพยายามปกปิดความจริงหรือเปล่า จุดแรกที่น่าสงสัยก็คือแม้ว่า Special Branch หน่วยสืบราชการลับของตำรวจจะได้รายชื่อผู้ต้องสงสัยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากเหตุการณ์ แต่กลับกลายแบบใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะจับกุมคนเหล่านี้ ทำให้หลักฐานต่างๆแบบสูญหายไปนะครับ จุดที่สอง รถยนต์ที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุถูกค้นพบในวันถัดมา แต่กลับไม่มีการเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างเหมาะสม และยิ่งแปลกก็คือรถคันนี้ถูกเผาทำลายโดยไม่มีการบอกกล่าวครอบครัวผู้เสียชีวิตหรือว่าแบบผู้เสียหายล่วงหน้าไว้นะครับ ก็วิวก็ถูกทำลายเฉยๆขึ้นมาเลย จุดที่สามก็คือมีรายงานว่า Special Branch มีสายในกลุ่ม ยู วี เอฟ และอาจจะรู้เรื่องแผนการโจมตีล่วงหน้า แต่ไม่ได้ป้องกันหรือว่าเตือนใครเลย แต่ข้อน่าสงสัยที่สุดก็คือในปี สองพันสิบหก ผู้ตรวจการตำรวจได้ออกรายงานที่เผยว่ามีการปกปิดอย่างเป็นระบบในคดีนี้นะครับ และก็มีรายงานระบุว่ามีหลักฐานชี้ว่าเจ้าหน้าที่รัฐส่วนหนึ่งมีความเกี่ยวข้องกับคนร้าย และมีการปกปิดหลักฐานเพื่อปกป้องแหล่งข่าวด้วย ซึ่งก็หมายความว่าบางคนในหน่วยงานรัฐอาจจะรู้เรื่องแผนการโจมตี หรือแม้กระทั่งมีส่วนช่วยเหลือคนร้าย แต่เพื่อปกป้องสายลับจึงปล่อยให้ให้แบบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมา จนกระทั่งในปี สองพันสิบเจ็ด มีสารคดีชื่อว่า No Stone Unturned ของผู้กำกับอเล็กซ์ได้เผยความจริงที่น่าตกใจมากขึ้น โดยชี้ว่าชื่อผู้ต้องสงสัยหลักทั้งสามคนมีใครบ้างอย่างเช่น โรนัลนะครับ อารันนะครับ แล้วก็กอแมน สารคดีนี้ยังเผยว่ามีการคอร์รัปชันระหว่างตำรวจ และกลุ่ม พวกทหารนะครับ ระดับสูง บางครั้งตำรวจก็ปล่อยให้อาชญากรรมเกิดขึ้นเพื่อปกป้องตัวสายลับ สิ่งที่น่าแบบน่าตกใจแล้วก็น่าเศร้าในเวลาเดียวกันก็คือแทนที่จะไปจับคนร้ายนะครับ เจ้าหน้าที่กลับไปจับนักข่าวและผู้สร้างสารคดีที่เปิดเผยความจริงเหล่านี้ เรื่องนี้ทำให้แบบต้องตั้งคำถามเลยว่าระบบยุติธรรมในไอซ์แลนด์เหนือช่วงนั้นมีปัญหาขนาดไหน และทำไมการหาความจริงมันถึงยากขนาดนี้นะครับผม และจนมาถึงปัจจุบันแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมา มากกว่า สามสิบ ปี แต่ครอบครัวผู้เสียหายยังคงต่อสู้เพื่อความยุติธรรมอยู่ หลังจากรายงานของ Police Ombudsman ในปี สองพันสิบหก และสารคดี No Stone Unturned ในปี สองพันสิบเจ็ด ได้เปิดเผยหลักฐานใหม่มาก แต่กลับไม่มีใครถูกจับกุมเพิ่มเติม ทำให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก แพทริกซึ่งแบบสูญเสียลุงและปู่ในเหตุการณ์นี้ก็ได้ออกมาพูดว่าเราต้องการให้เห็นแบบตำรวจไล่ล่าฆาตกรจริงๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันกลับตรงกันตรงกันข้ามนะครับ ในปี สองพันสิบแปด เหตุการณ์ที่น่าตกใจก็คือ ตำรวจไปจับกุมผู้สร้างสารคดีอเล็กและนักข่าวเทรเวอร์นะครับ ด้วยข้อหาขโมยเอกสารแทนที่จะไปจับคนร้ายตัวจริง เหตุการณ์นี้สร้างความโกรธแค้นให้กับครอบครัวผู้เสียหายอย่างมาก พวกเขารู้สึกว่าระบบยุติธรรมพยายามปิดปากคนที่พยายามเปิดเผยความจริง มากกว่าไล่ล่าคนร้ายตัวจริง ในปี สองพันสิบเก้า ศาลได้ตัดสินให้เงินชดใช้ให้เงินชดเชยกับครอบครัวผู้เสียหาย เป็นการยอมรับทางอ้อมนะครับว่าการสืบสวนในอดีตมีปัญหา แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการนะครับ พวกเขาต้องการความยุติธรรมไม่ใช่เงิน ปัจจุบันนี้ผู้ต้องสงสัยหลักทั้งสามคนที่ถูกชี้ ชื่อในสารคดี ก็ยังคงเป็นอิสระอยู่นะครับ ไม่มีใครถูกจับกุมหรือว่าดำเนินคดีเลย แม้จะมีหลักฐานที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ตาม สิ่งที่ทำให้คดีนี้มันซับซ้อนคือมันไม่ใช่แค่เป็นการแบบอาชญากรรมธรรมดา แต่มันเป็นเรื่องของการเมืองระดับชาติ เพราะหากเปิดเผยความจริงทั้งหมด อาจจะเห็นว่ารัฐอังกฤษมีส่วนเกี่ยวข้องกับความรุนแรงในไอซ์แลนด์เหนือมากกว่าที่ยอมรับ แต่สิ่งที่น่าประทับใจก็คือครอบครัวผู้เสียหายไม่เคยยอมแพ้เลย โดยที่เขายังคงต่อสู้ ต่อไป แบบไม่เพียงเพื่อแค่ว่าคนที่พวกเขารักนะครับ แต่ก็เพื่อให้แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นอีก เอมม่าลูกสาวของแอนเดรียนได้กล่าวไว้ว่าเราจะต่อสู้ต่อไปไม่ใช่เพื่อแค่ความแค้น แต่เพื่อความยุติธรรมและเพื่อให้โลกรู้ความจริง วันนี้คดีลองไอซ์แลนด์ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ระหว่างความยุติธรรมกับอำนาจรัฐระหว่างความจริงกับการปกปิดนั่นเองนะครับผม แล้วก็มาสรุปประเด็นสำคัญของเรื่องราวในครั้งนี้กันนะครับ เหตุการณ์ LoughinislandMassacre ที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ก็ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องน่าเศร้าในอดีต แต่ก็เป็นเรื่องที่ยังส่งกับส่งแบบผลกระทบต่อถึงปัจจุบัน อย่างเช่นเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งทางการเมืองและศาสนาที่สามารถนำไปสู่ความรุนแรงที่โหดร้ายได้ พลเรือนผู้บริสุทธิ์กลายเป็นเหยื่อของเกมการเมืองที่พวกเขาก็ไม่ได้เลือกนะครับผม การสืบสวนที่เอาเปรียบและการปกปิดของเจ้าหน้าที่รัฐทำให้ความยุติธรรมถูกชะลอไปหลายสิบปี สิ่งนี้ก็เตือนว่าอำนาจรัฐ อำนาจที่ไม่มีการตรวจสอบสามารถนำไปสู่การคอร์รัปชันได้ การต่อสู้ของครอบครัวผู้เสียหายก็แสดงให้เห็นว่าความยุติธรรมอ่ะบางครั้งต้องใช้เวลาถึงยาวนานและความอดทนมาก แต่การไม่ยอมแพ้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้เช่นกันนะครับ บทบาทของสื่อและนักข่าวที่ได้เปิดเผยความจริงถึงแม้จะต้องเผชิญกับความคุกคามจากอำนาจรัฐก็ตามนะครับผม สิ่งที่เราได้เห็นการเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้คือความยุติธรรมไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มาและบางครั้งการต่อสู้นั้นต้องใช้เวลาหลายชั่วอายุคนกันเลยนะครับผม แต่มันก็พูดถึงเหมือนกับเหตุการณ์ในประเทศไทยนะครับ อย่างเช่นบางเรื่องบางราวที่เจ้าหน้าที่รัฐทำเฉย หรือไม่ก็ช่วยพวกตัวเอง พวกพวกเดียวกันทำให้เรื่องราวมันเงียบจนกระทั่งไปถึงสื่อสื่อก็ต้องแบบตีออกมาทำให้แบบเป็นข่าวดัง แต่ละเจ้าหน้าที่รัฐถึงจะได้ลงมา take action เท่านั้นนะครับ ก็ก็นั่นอาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐอาจจะมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไป แต่บางคนอาจจะเจอสิ่งที่ไม่ดีมากกว่า อาจจะต้องใช้เวลาในการต่อสู้พวกนี้อย่างยาวนานด้วยเช่นกันนะครับผม และนี่ก็จบกันไปแล้วครับกับเรื่องราวของ Loughinisland Massacre เรื่องราวที่เตือนใจว่าความยุติธรรมก็เป็นสิ่งที่มีค่าและการปกป้องความจริงก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคนเหมือนกันนะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงได้เคยเจอกับการไปโดยแบบเจ้าหน้าที่รัฐเมินเฉยเรื่องของเรา จนสุดท้ายก็ต้องไปเรียกร้องสื่อเพื่อให้สื่อตีข่าวขึ้นมาเพื่อให้เจ้านี่เจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นหน้าที่ของเขามาคอยทำงานบ้าง หรือว่าทำงานที่เพื่อเรากันบ้างอันนี้นะครับผมก็ถ้าเรื่องราวครั้งนี้ถ้ามีการออกเสียงผิดพลาดประการใดหรือว่ามีอะไรผิดพลาดยังไงก็ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ เรื่องราวก็หามาจากทางอินเทอร์เน็ตเหมือนเช่นเดิมนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนววันนี้มีอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ประวัติศาสตร์มังงะการ์ตูนเกมนะครับเพลงถ้าผมมีเวลาทำทันก็จะทำมานะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดชมกันได้ครับถ้ามีการผิดพลาดออกเสียงยังไงหรือว่าข้อมูลผิดยังไงก็ฝากเม้นต์กันได้นะครับขอบคุณที่รับชมกันนะครับสวัสดีครับ